สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็อยากสิมาคุยกันแหน่ครับพี่น้อง เรื่องราวของคายอ้อ หรือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หรือว่าบอสโจ หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็แต่ละมื้อผมก็เห็นแต่คนที่ไปเบิ่งคายอ้อเนี่ย มันก็สุดที่ประทับใจ สุดที่ดีใจกับบอสโจ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง หรือจากทีมงานคายอ้อที่ได้สร้างขึ้นมา ได้มีชื่อเสียง ได้โด่งดัง ได้ FC สุคนจากที่ว่าบ่เคยได้เบิ่งก็ได้มาเบิ่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาเบิ่ง ได้มาติดตามซี้นะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ คือเอาง่ายๆ บางคนบ่เคยเบิ่งหนังเลย แต่กลายเป็นว่าต้องลุกขึ้นมาจากห้องจากเตียงมาเบิ่งหนังคายอ้อ เพราะหยังคนถึงอยากเบิ่ง นี่ล่ะครับพี่น้อง เพราะหยังคนถึงอยากเบิ่ง เฮาก็อยากฮู้ครับพี่น้อง เพราะหยังคือคนที่บ่เคยเบิ่งหนังคืออยากมาเบิ่ง คืออยากฮู้ นี่ล่ะครับพี่น้อง เพราะหยัง ผมคิดว่าเพราะหนึ่งก็คือกลุ่มนี้เนี่ย ก็ได้ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือฮักบอสโจ ติดตามบอสโจอยู่แล้ว ก็เลยพอได้มีข่าวสื่อหยังหลายๆ อ่ะเกิดขึ้นมา ก็ได้ฮู้ ก็เลยความฮักความแพงอีหล่าอยู่แล้ว ก็อยากมาเบิ่งครับพี่น้อง อยากมาเบิ่ง อยากมาซอยสนับสนุน อยากมาเบิ่งนี่แหละครับพี่น้องเนาะ สุดท้ายคนมาทุกคนบอกกันมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แต่บ่แม่นแต่คนเฒ่าคนแก่นะครับพี่น้อง เด็กน้อย วัยรุ่น นักศึกษา นักเรียน พากันมากันหลายครับพี่น้อง เพราะหยัง เพราะอยากฮู้คำว่าคายอ้อนั่นแหละครับพี่น้อง คายอ้อนำ แล้วก็ด้วยความฮักความแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำซี้นะ ก็อยากมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วเฮ็ดให้คายอ้อ คำว่าคายอ้อเนี่ยโด่งดังซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้โด่งดังแล้วนะครับพี่น้อง คนทุกคนได้ฮู้จักคำว่าคายอ้อแล้วครับพี่น้อง นี่แหละทำเฮ็ดให้ทุกคนได้ฮู้ได้เห็นนี่แหละ บ่แปลกนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเคยเว้าไว้ว่าสิพาพ่อโจจับพันล้าน นี่แหละครับ ผมเชื่อว่าดีบ่ดีพันล้านอีหลีครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง คำอีหล่าเว้าเนี่ย มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับพี่น้อง ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง งวดที่แล้ว หวยเลขท้ายของแบงค์ร้อยก็ถืกกัน แล้วก็มางวด 4004 อีก แปลกบ่ครับพี่น้อง คือไปบอกน้ำหนัก 40 นี่ก็แปลกอีกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง แล้วงวดนี้บอสโจ เอ้ย พ่อกานต์ชัย ก่อนสิให้อีหล่าแบงค์ร้อย เอ้ย 100,000 น่ะ อีหล่าขอกับอีหล่าแบงค์ร้อย เลขหยังฮู้บ่ครับพี่น้อง 144 ครับพี่น้อง แต่ผมก็บ่ฮู้ว่ามันออกลาวยังครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามื้อนี้หวยลาวออก ผมก็บ่ฮู้คือกันครับพี่น้อง เพราะหยังผมบ่ได้ติดตาม ผมบ่ค่อยได้เบิ่ง นี่ล่ะครับพี่น้อง คือเอาง่ายๆ กะมื้อนี้ อีหล่าน่ะไปเยี่ยม FC ไปเยี่ยมพ่อๆ แม่ๆ ที่อพยพมาอยู่สนามไอ้ของบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง อยู่บุรีรัมย์น่ะ อยู่สนามบอลหรือว่าสนามแข่งรถของบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง ได้อพยพมาอยู่นี่กันครับพี่น้อง อพยพมาอยู่นี่ อีหล่าก็เลยไปเป็นกำลังใจพ่อๆ แม่ๆ ที่อยากให้พ่อแม่เนี่ยมีกำลังใจขึ้นสู้ต่อจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ อีหล่าก็ได้ไปหา ก็คือมีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บอมแบม ออมแอม ออมแอม แล้วก็ไอ้บอสโจจั่งซี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยมีดารามาหลายดอกครับพี่น้อง เพราะว่าดาราทุกคนก็ต้องติดงานติดหยังแน่เนาะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มา ส่วนมากก็มาแต่กับอีหล่านี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าอีหล่านั่นไปกับพ่ออยู่แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ก็เลยได้มาเยี่ยม ได้ของมาให้ มาแจก เฮ็ดกับข้าว โอ้ย ดีใจหลายครับพี่น้อง เห็นอีหล่าทอดไข่ให้ FC จั่งซี้นะ หรือพ่อโจไปผัดกะเพราจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ โอ้โห ภูมิใจครับพี่น้อง ดีใจ คือทุกคนเฮ็ดเป็นครับพี่น้อง ทุกคนเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้ นี่แหละคือคนอีสานอีหลีครับพี่น้อง คนอีสานอีหลี อีสานแท้ นี่แหละเฮ็ดได้ทุกอย่างครับพี่น้อง แต่ผมเนี่ยเป็นอีสานแท้อยู่ บังเอิญผมเนี่ยมาอยู่กรุงเทพฯ คนเดียว ผมก็เลยส่วนมากก็สิซื้อกินสำเร็จรูปตอนนั้นนะครับพี่น้อง ตอนวัยรุ่นผมมาอยู่คนเดียว แบบว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่ได้หยัง เฮาซื้อสำเร็จรูปมันง่าย ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวบ่พอเก่งก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็ค่อยๆ ฝึกไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่จริงมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เนี่ยอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือว่ากลุ่มทีมงานคายอ้อเนี่ยสิไปหนองคายแม่นบ่ครับพี่น้อง สิไปหนองคาย แต่สุดท้ายต้องยกเลิก แล้วก็มื้ออื่นนี่ก็สิไปลาวสิ สุดท้ายก็ยกเลิกครับพี่น้อง ก็เพราะหยัง ก็เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นซุมื้อนะครับพี่น้อง เรื่องที่ว่าไทยกับเขมรเนี่ยยิงกันนั่นแหละครับพี่น้องเนาะ ก็คือสาเหตุก็มาจากเขมรนั่นแหละครับพี่น้อง มาจากเขมรน่ะมันมายุยง มาหาเรื่อง มาสิหาเรื่องไทยอยู่เรื่อยครับพี่น้อง สุดท้ายก็เอาแต่เรื่องดีๆ เป็นของเจ้าของ ส่วนไทยเนี่ย หาว่าไทยบ่ดีจั่งซั้น หาว่าไทยบ่ดีจั่งซี้ ทั้งๆ ที่ไทยเนี่ยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ซุมื้อนี้สู้เพราะหยัง สู้เพื่อป้องกันประเทศเจ้าของครับพี่น้อง บ่ให้มารุกรานประเทศไทย เฮาก็ต้องสู้ เพื่ออยู่ เพื่อที่บ่แม่น คันเฮาบ่สู้เนาะ ผมเชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยสิบุกมายึดทั่วเลยแหละ คันแบบว่าเขาเก่งไง อันนี้มันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นบ่ได้ที่สิมายึดไทยครับพี่น้อง ทหารไทยก็เลยต้องสู้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทหารที่เสียชีวิตนะครับพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจหลายๆ ครับพี่น้อง ก็ทุกอย่างมันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แบบทำเพื่อชาตินะครับพี่น้องเนาะ ก็คนที่เกิดอันนั้นมาก็คือสู้เพื่อชาติ สู้เพื่อประเทศนะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องของ ปกป้องประเทศชาติอะครับพี่น้อง ปกป้องประเทศไทยจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องเว้ามันหลายเนาะครับพี่น้อง ก็มันเกิดไปแล้ว ก็ทุกอย่างมันก็ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็อยากให้ดีเร็วๆครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเว้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือมื้ออื่นนี่ อีหล่าก็สิไปเยี่ยมคนที่มาอพยพมาอยู่จากกันทรลักษ์น่ะ ของศรีสะเกษนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษอะ กันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์น่ะ อีหล่ามื้ออื่นอีหล่าสิได้ไปเยี่ยม แล้วก็ซื้อของซื้อหยังไป เห็นหลายคันหลายของหลายครับพี่น้อง มื้ออื่นอีหล่าของหลายครับพี่น้อง ก็ให้ทุกคนถ้าติดตามรับของอีหล่าเด้อครับพี่น้อง นี่อีหล่าเห็นบ่ว่ามื้อนี้อีหล่าก็สิจัดแพ็คอันนี้เนาะ โอ้ย คันผมอยู่บ้านเนี่ยผมไปเลยแหละครับพี่น้อง ผมไปหาอีหล่าเลย ไปแพ็คซอยอีหล่าครับพี่น้อง มื้ออื่นก็ไปซอยอีหล่าเลยจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ แต่บังเอิญผมบ่ได้ไปครับพี่น้อง ผมอยู่กรุงเทพฯ ผมก็เลยบ่ได้ไป ก็ยังหาเงินหาทองเพื่อสิเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกสองคนนี่แหละครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องสู้ต่อ สู้เพื่อชีวิตอยู่รอดนั่นแหละครับพี่น้องเนาะ ถึงมันสิลำบากก็ต้องสู้ เพราะเกิดมาแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง จั่งใดก็ตามครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมไปชมกันเด้อมื้ออื่นนะครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์เนี่ย คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมอีกอันหนึ่งครับพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนลครับพี่น้อง สัปเหร่อ ป๋องๆ ครับพี่น้อง มาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ สิได้เฮ็ดเกี่ยวกับอีหล่าไปเรื่อยๆเนี่ย สิได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆ สิให้หาวิชาไปเรื่อยๆ ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ถึงสิมันสิดีขึ้น ช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยดี ก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ฝึกใหม่ บ่ได้เก่งอิหยัง เว้าง่ายๆ ทุกคนก็บ่ได้เก่งมาก่อนหรอกครับพี่น้อง ทุกคนต้องฝึกฝน ทุกคนต้องพยายาม นี่แหละครับพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เขาบอกนี่ จั่งใดก็สู้ต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตาม ที่มาเบิ่งมาแยง ขอบคุณครับ